สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านพี่ส้นค่ะ แนะนำเมนูผัดหมี่ซัวค่ะ นี่ค่ะ ลวกลูกชิ้นค่ะ ลวกเส้นค่ะ เส้นต้มประมาณ5นาทีนะคะ3นาที5นาทีแล้วแต่ความชอบค่ะ จะให้นิ่มมากหรือว่านิ่มหน่อยค่ะ เส้นมันจะเหนียวๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้มไปเสร็จแล้วก็เอาไปล้างนะคะเพราะเส้นมันจะมีความเข้มด้วยค่ะ ก็ต้องล้างออกสักนิดนึงค่ะนะคะ มันจะได้ไม่เค็มมากค่ะ ไปเจียวกระเทียมหอมกระเทียมค่ะหอมกับกระเทียมเจียวให้หอมนะคะเพื่อนๆ เมนูบ้านพี่ส้นวันนี้ค่ะผัดหมี่ซัว เป็นจีนค่ะวันนี้เป็นจีนสักวันนะคะ แล้วก็ใส่ ลูกชิ้นแล้วก็ เห็ดหอมนะคะเห็ดหอมจะลวกหรือว่า แช่น้ำให้มันนิ่มนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาตามความชอบเลยค่ะ ผัดให้หอมค่ะเพื่อนๆ จะปรุงรสสักนิดก่อนก็ได้นะคะแล้วแต่ค่ะหรือไม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มอีกทีนะคะกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรก็ได้ค่ะ ใส่กะหล่ำปีนะคะวันนี้ผักพี่ส้นจะใส่กะหล่ำปีค่ะผักก็แล้วแต่ชอบนะคะจะเป็นคะน้าก็ได้ค่ะ บ้านพี่ส้นใส่กะหล่ำปีนะคะพี่ส้นจะผัดผักก่อนนะคะบางคนก็จะใส่ทีหลังแต่บ้านพี่ส้นจะกินแบบผักจะสุกสักนิดนึงนะคะ ผัดให้พอ สุกนิดๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เส้นลงไปเส้นที่เราลวกเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะเอาประมาณนี้ค่ะ ใส่เส้นลงไปค่ะ ปรุงรสสักนิดนะคะโดยน้ำตาลทรายสัก2ช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ บอกเลยว่าไม่ต้องปรุงมากค่ะเพราะเราจะกินกับน้ำจิ้มหรือว่าใครไม่กินกับน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ กินรสชาติก็ตามใจชอบเลยค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ คลุกคลุกคลุกค่ะ เส้นที่เรา เราต้มไว้แล้วก็มันสุกอยู่แล้วค่ะ เราแค่คลุกคลุกค่ะสักนิดนึงค่ะ ให้มัน แห้งให้มันเส้นมีความแห้งสักนิดค่ะผัดแบบแห้งๆนะคะเพื่อนๆ เส้นที่เราลวกเราเลือกได้นะคะจะลวกแบบให้มันนิ่มมากหรือว่าให้มัน พอนิ่มค่ะตามใจชอบตามความชอบนะคะเพื่อนๆชิมรสชาติได้ค่ะ แต่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะค่อยไม่กินกับน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปนิดนึงนะคะ พี่ส้นลืมซื้อต้นหอมผักชีค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ค่ะใส่แค่ถั่วงอกก็พอเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ หอมค่ะหอมค่ะเมนูบ้านพี่ส้นวันนี้ผัดหมี่ซัวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะ